ค่ะเวลาสระผมถ้าสระน้ำอุ่นจะไม่มีปัญหาอะไรค่ะแต่พอสระผมน้ำประปาพอเอา พอเอาน้ำอะค่ะราดศีรษะเหมือนจะวูบเลยค่ะเป็นเพราะอะไรอะคะ
อ๋อโอเค คือยี่นะ คือสมัยก่อนนะ คือสมัยก่อนคนโบราณเนี่ย เขาเขาไม่มีน้ำอุ่นเนาะคนโบราณไม่มีน้ำอุ่นเขาจะใช้น้ำเย็นพอ พอร่างกายของคนเราอ่ะมันอยู่ที่อุณหภูมิเนี่ยคือสมดุลก็คือบ่ร้อนเกินไปไม่เย็นเกินไปถ้าน้ำอุ่นเนี่ยมันทำให้เลือดไหลเวียนดีใช่ไหมคะทำให้เลือดไหลเวียนดี การอาบน้ำอุ่นกับน้ำเย็นเนี่ยควรจะอาบน้ำอุ่นดีกว่านะคะเพราะว่าน้ำเย็นทุกอย่างเหมือนเราโดนนอกน้ำแข็งอะค่ะพี่คุณน้ำฝนสมมุติว่าพี่น้ำฝนอยู่ปกติอย่างเงี้ยแล้วอยู่ๆไปราดน้ำเย็นมันสะดุ้งอะค่ะลูกขุมขนมันหดกระทันหันเลยหัวมันคล้ายๆเลือดมันตึงอะเหมือนเลือดมันแข็งตัวทันทีพี่ราดลงไปปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยค่ะหัวมันเป็นก้อนเลยอ่ะพอหัวมันเป็นก้อนกระทบเย็นกระทันหันปุ๊บเลือดมันแข็งมันเหนียวแล้วมันจะรู้สึกว่าเลือดมันไม่เดินหัวพี่ก็จะวูบถ้าบางทีพี่อยู่ในช่วงหน้าหนาวเนาะฤดูหนาวเนาะ พี่พี่เย็นมากเลยพี่ไม่ใส่หมวกหัวพี่เย็นอย่างเงี้ยค่ะพี่จะปวดหัวบางคนนี่จะปวดหัวหรือบางคนไม่ใส่ถุงเท้าเวลานอนหน้าหนาวเนี่ยค่ะจะเย็นจะเย็นขึ้นหัวเลยคือจะเป็นไข้นะคะอย่างคนโบราณเขาไม่มีน้ำน้ำอุ่นนะคะคนที่แบบเกิดลูกคลอดลูกใหม่ๆเขาจะไม่ให้อาบน้ำเลยค่ะไม่ให้สระผมเลยเนี่ยเพราะคนสมัยก่อนไม่มีน้ำอุ่นแต่ปัจจุบันมันมีน้ำน้ำอุ่นเนาะก็ใช้แทนได้ดังนั้นเนี่ยถ้าพี่ถามว่าทำไมใช้น้ำประปา หดหัวเข้าไปสระผมเข้าไป แล้วทำไมมันรู้สึกว่าวูบๆเนี่ยอันนี้คืออาการปกติคือเลือดพี่แข็งตัวกระทันหันคือร่างกายปรับตัวไม่ทันนะเหมือนพี่ไปโดนนอกน้ำแข็งอะเลือดมันบ่เดินเฉยๆค่ะดังนั้นพี่สระน้ำอุ่นถูกต้องละทุกวันนี้นะยุ้ยอาบน้ำยุ้ยใช้น้ำอุ่นนะคะไม่ใช้น้ำเย็นเลยใช้น้ำอุ่นแบบไม่ได้ร้อนเกินไปนะอุ่นพอดีพอดีเพราะว่า เราไม่รู้หน้าหนาวหน้าฝนหน้าร้อนหน้าอย่างเนี้ยจะใช้น้ำอุ่นหมดเลยเพราะว่าเลือดรู้สึกว่าใช้แล้วรู้สึกเลือดลมไหลเวียนดีถึงแม้ว่าบางคนจะบอกว่าผิวแห้งบ่เป็นอย่างเขาทาครีมเอาบ่เป็นอย่างแต่ถ้าสมมุติว่าน้ำเย็นเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนตัวเองช็อกเลยค่ะคืออาบน้ำเย็นเหมือนได้ทุกวันเนี่ยเหมือนช็อก กระทันหันเนาะก็ ปรับน้ำอุ่นดีกว่านะเจ้าตามนี้ค่ะ